วันนี้ ใช้เวลาไป สิบ ชั่วโมงครึ่งครับทำระยะทางได้แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับผม เนื่องจากว่าเข้าเมืองใหญ่นะ แล้วก็รถติดเป็นชั่วโมงครับ ก็เลยทำระยะทางไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้ชั่วโมงขับเหลืออยู่ประมาณ สามสิบห้านาทีก็จอดนอนแล้ว เพราะว่าไปข้างหน้าไม่ทันนะครับ มันไกลกว่า สามถึงสี่สิบ โล ซึ่งมันมันมันชั่วโมงมันไม่พอครับ ก็เลยต้องจอดก่อนนะ วันนี้มาจอดนอนที่ เป็นลานจอดข้างโรงแรมครับ เล็กๆนะ มาแอบหลอยจอด ตรงข้ามเป็นปั๊มใหญ่ แต่ว่าเต็มครับ เต็ม จอดได้เป็น สองร้อย คันก็ยังเต็มนะ เอ่อตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับไปรับโหลดที่ ควินซี่อิลลินอยครับ โหลดหน้านี้รวมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลนะครับ วิ่งไปรับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แล้วก็เอาไปส่ง เจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ ก็กลับไปหากินถิ่นเก่าของเรานะ ถิ่นที่ผมวิ่งงานก็คือโซนกลางนะครับ งานที่มาส่งวันนี้ ทางแอตแลนตาจอร์เจียเนี่ยเป็นแค่ ลูกค้าขาจรครับ นานๆออกมาส่งทีแล้วก็ต้องตีเปล่ากลับไปเพื่อไปรับงานแถว ควินซี่อิลลินอยครับ เป็นผงแคลเซียมนะครับ พรุ่งนี้จะรีบไปล้างแท้งนะ บริษัทบอกว่าถามพรุ่งนี้ทันไหมก่อนหกโมงก็คิดว่าน่าจะทันครับ วันนี้ผมวิ่งมาได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วอ่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบเนาะ ก็เหลืออีกนิดเดียวครับพรุ่งนี้เหลืออีกนิดเดียวแล้วก็ไปล้างแท้งแล้วก็รับงานก่อนเย็นนะครับ แล้วก็เอาไปส่งวันรุ่งขึ้น ระยะทาง เจ็ดร้อยโลเนาะหลังจากรับ เมื่อวาน หนึ่งพันแปดสิบแปด ครับ วันนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ พรุ่งนี้ก็คงเต็มแม็กอีกเรื่อยๆครับ งานผมจะเป็นเงี้ยครับ วิ่งจนชั่วโมงหมดครับ ต่อให้ส่งงานเสร็จแล้ว อย่างวันนี้ผมวิ่งไปส่งงานเสร็จแล้ว งานใหม่ก็เด้งขึ้นมา ผมก็ต้องวิ่งไปให้มากที่สุดครับ ก็คือชั่วโมงที่มีอยู่เนี่ย เราก็จะใช้วิ่งไปให้ไกลที่สุด แล้วก็ไปล้างแท้งวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รับงาน แล้วก็ไปส่ง บางทีส่งแล้วมันไม่ใช่ว่ามันเสร็จงานแล้วก็จอดเลยครับ มันก็จะมีงานใหม่เด้งขึ้นมา เราก็ต้องวิ่งไปให้มากที่สุดอีก เพื่อไปล้างแท้งเตรียมรับโหลด ก็คือใช้ชั่วโมงขับหมดกับทุกวันครับ ชั่วโมงขับ ถ้าไม่ออกมาทางเมืองใหญ่ๆ ก็จะเฉลี่ยได้อยู่วันเป็นพันโลได้อยู่ครับ หกร้อย หกร้อยกว่าไมล์อะไรเงี้ย พัน พันหนึ่งร้อยโล ถ้า ถ้ารถไม่ติดหรืออะไรนะ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับ เก้าร้อย พันโล พันนิดๆ เดี๋ยวพอไปส่งงานหน้าปุ๊บ ผมก็จะมีลูกค้าประจำที่เรารู้อยู่แล้ว ก็จะมีพวกแป้งข้าวโพดครับ หลังจากส่งผงแคลเซียม ผมก็อาจจะวิ่งขึ้นไปประมาณร้อยโลนะ ไปรับแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ย หรือว่าลงไปรับเกลือข้างล่างนะครับ ถ้ารับแป้งข้าวโพดก็จะมีงานผ่านบ้านด้วยนะ ซึ่งก็บอกบริษัทว่าจะเข้าบ้านอาทิตย์นี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าเอาโหลดไหน ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ เวลาออกมาหาลูกค้าขาจรก็เป็นไงครับ จะวิ่งเปล่ากลับค่อนข้างไกลนะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกครับ ทุกอย่างผ่านการชาร์จคิดเงินแล้วเรียบร้อยก็เพียงพอครับ มันก็เหลือครับ วิ่งเปล่ากลับก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้กระทบอะไรมากครับ เป็นเรื่องปกติ เฮียคืนนี้ พักผ่อนครับ มันมีร้านอาหารอยู่ตรงนู้น ผมว่าจะเดินไปดูด้วยว่ามันมีอะไรกินบ้างนะ อาจจะเดินไปร้านอาหารนะ ยืดเส้นยืดสายมั่ง วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ขับรถลงของ ลงของเสร็จ ขึ้นรถ ออกต่อเลยครับ แล้วก็ซัดยาวเลยนะอ๋อซัดมาแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ไปจอดอาบน้ำเมื่อกี้ จอดอาบน้ำอาบท่า ซื้อไก่มาสอง <laughs> ห้าปีกนะเอากินกับข้าวไปหน่อยนึง นั่นแหละ แล้วก็ซัดที่เหลือมายันตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาจอดเลย ไม่ได้จอดมากเลยนะ วันนี้ก็คือไปลงของ ลงของเสร็จ ขึ้นรถขับกลับ อาบน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงตรง แล้วก็จอดเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยเก้าร้อยพันโลเนี่ยครับ แทบไม่ได้จอดครับ ไม่ได้ พักไม่ได้จอดเออระเหยนะ คือต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ มีชั่วโมงขับควบคุม ต้องบริหารจัดการต้องรีบ ต้องดูตารางพรุ่งนี้ ต้องรับงานกี่โมง ที่ล้างแท้งปิดกี่โมง ชั่วโมงขับจะพอไปถึงตรงไหน หลังจากรับงานจะไปได้ไกลเท่าไหร่ อะไรเงี้ย ก็จะต้องทำการบ้านดูพรุ่งนี้จะไปจอดตรงไหน วันต่อไปต้องวิ่งไปไหน อะไรเงี้ย เราก็คำนวณดูครับ แล้วก็คำนวณชั่วโมงขับ เพื่อให้งานมัน smooth ที่สุดนะครับ โอเคครับผม พักผ่อน